ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเสาร์อาทิตย์จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็โอ้โหเป็นสัปดาห์ที่สนุกมากรวมดราม่านะครับนัดกันชนะแล้วก็นัดกันยิงจุดโทษนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาก็เป็น ในวันอาทิตย์นะครับที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดโดนถล่มโดยเลสเตอร์4-0เลยนะครับในขณะที่ศึกสีเลือดหมูนะครับเสมอไป0-0ครับทั้งเวสต์แฮมแล้วก็ทางฝั่งของเบอร์ลี่นะครับย้อนกลับไปวันเสาร์เนี่ยโอ้โหมีคู่ที่น่าพูดถึงเต็มไปหมดเลยครับลิเวอร์พูลเจอกับสตีเวนเจอราร์ดนะครับเชลซีโดนลีดส์นำไปก่อนพวกเขากลับมาได้ นะครับในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็คือจับพอสมควรเหมือนกันและก็แมนยูไนเต็ดต้องได้จุดโทษจากคริสเตียโนโรนัลโดในการคว้า3แต้มที่นอริชที่คาร์โรดทั้งหมดจะเป็นยังไงไปติดตามได้ในวันนี้ SportGuide ครับ คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับfollower กันเยอะๆนะครับ subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับนี่คือช่อง YouTube ของเรา SportGuide ก็ทำมาประมาณ2สัปดาห์นะครับมีผมกับคุณเกมขอบสนามเป็นพิธีกรนะครับเราก็อย่างช่องของผมป๊อปวิรพลเนี่ยก็จะพูดแมนยูเป็นหลักแต่นี้เนี่ยจะมาพูดรวมๆของฟุตบอล ลีกยุโรปนะครับมีทุกลีกเลยลาลีกาวันก่อนเขาพูดถึงเรอัลมาดริดกับแอตเลติโกมาดริดมันก็เตะไปตี 3นะครับโอ้โหสุดมันเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ฮะจะมาชวนคุยเรื่องของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับที่จบลงไปนะครับทุกคู่ใน ค่ำคืนวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับเราย้อนกลับไปวันเสาร์ก่อนนะครับในคู่แรกที่ PPTV ก็มีถ่ายทอดสดก็คือแมนซิตี้เจอกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สนะครับมันน่าเสียดายตรงที่ปกติแล้วเนี่ยเวลาวูฟเจอกับแมนซิตี้เนี่ยเรือใบสีฟ้าเหงื่อแตกทุกรอบนะครับเพราะว่าอาดามาเตาเล่มักจะเล่นดีแล้วรวมถึงพวก ราอูล ฮิมิเนสแต่คราวนี้ฮะจากพระเอกครับกลายเป็นผู้ร้ายซะงั้นนะสำหรับฮิมิเนสนะครับหลังจากเขาไปโดนเหลืองแดงไล่ออกไปการที่คุณ ตกเล่นน้อยกว่าแมนซิตี้เนี่ยมันแทบจะปิดประตูชนะได้เลยนะครับรวมถึงปิดประตูเสมอโดยเพราะว่าซิตี้ก็จะโลโลโลจนสามารถที่จะทำประตูได้นะครับแล้วก็เรือใบสีฟ้าเนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอลาเขามีแผน1แผน2แผน3แผน A แผน B แผน C นะครับมีโฟเดนมีริยาดมาเลสมีแจ็คกิลิชมีทางฝั่งของราฮิมสเตอร์ลิงที่ตอนนี้กลับมาจูบปากกันแล้วนะครับแมนซิตี้เลยเอาชนะไปได้1-0นะครับมาคู่4ทุ่มนะครับคู่นี้นี่คนหลายคนอยากดูเยอะก็คือลิเวอร์พูลเจอกับทางฝั่งของ สตีเวนเจอราร์ดครับแอสตันวิลล่าโอ้โหแฟนบอลร้องเพลงกันสตีเวนเจอราร์ดเจอราร์ด he hit the ball 40 yard เนี่ยจ่ายบอล40หลา6 40หลา นะครับก็ เจอราร์ดเคี้ยวนะฮะโอ้โหเล่นเหนียวทีเดียวนะครับจนสุดท้ายเนี่ยไทรอนมิงไปพลาดเจอความเก่าของโมซาร่านะครับลิเวอร์พูลก็ได้จุดโทษแล้วก็ชนะแบบปืดจับถ้าหากไม่ได้จุดโทษผมมีว่ามีโอกาสเสมอสูงมากๆเลยนะครับลิเวอร์พูลก็ชนะแนนฟิลด์1-0นะครับในขณะที่เตะพร้อมกันก็คือเชลซีกับอาร์เซนอลครับเชลซีเนี่ยพวกเขาโดนจุดโทษก่อนนะครับราฟินญายิงเข้าไป ก็เข้าทางลีดส์นะครับแต่ก็มาเสียจุดโทษแล้วก็โดนตีเสมอ 1-1 นะครับ นำ 2-1 เสร็จแกหาดมายิงโอยเด็กคนนี้ได้เก่งมากนะครับผมเฮเลยนะฮะ 2-2 นะครับแต่ความ ซุ่มซ่ามของมาริอุสคลิกก็ไปเตะลูดิเกอร์ซึ่งแบบ กองหลังด้วยกันเองไงบ้าไปเตะได้ยังไงสุดท้ายโดนจุดโทษนะครับแล้วก็แพ้ไป3-2นะครับเชลซีก็รอดหวุดหวิดเพราะว่า กลายเป็นว่า3นัดที่ผ่านมานะครับเชลซีเสียประตูไปแล้ว8ลูกนะครับ ตัวเวสต์แฮมแพ้ 3-2 นะครับเสมอเซนิต 3-3 และล่าสุดก็เสียอีก2ประตูนะครับถือว่า เกมรับก็เริ่มมีปัญหานะครับการไม่มีเอ็นโกโลคองเต้นะฮะสำหรับทางฝั่งของเชลซีนะครับแต่ก็ยัง3คะแนนอยู่นะครับอาร์เซนอล ผมบอกเลยว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยนะควรจะต้องปลดโค้ชลาฮัสซานฮุตโตแล้วไปเอากุนซือที่มาเจียมตัวกันเนี่ยคือฮัสซานฮุตโตผมดูเขาตั้งแต่คุมไลป์ซิกแล้วนะครับเขาเป็นคนที่แบบโห เล่นเกมบุกอย่างเดียวนะครับผมเคยนั่งจ้องนั่งสังเกตนั่งศึกษาว่าทำไมนักบุญมักจะชอบเสียประตูเยอะแล้วเล่นดีแต่ไม่ชนะเขาบุกอย่างเดียวเลยครับกองกลางเขาก่อนนั้นเนี่ยเป็นสจ๊วตอาร์มสตรองกับเจมส์วอร์ดเพราไม่เล่นเกมรับเลยนะฮะเกมรับ ตัดฟาวน้อยมากแล้วก็มักจะมีฤดูกาลที่เคยโดนถล่มโดนเลสเตอร์ถล่ม 9-0 โดนแมนยูถล่ม 9-0 แบบนี้นะฮะ ผมมองว่าซันตันเนี่ยหมูมากเลยนะครับเวลาเจอกับทีมที่แบบคือยิ่งเสียประตูไปก่อนนี่ตายเลยนะฮะอาร์เซนอลก็ถล่มไปนะครับอาร์เตต้า ก็ลุ้นพื้นที่ยุโรปสนุกครับในขณะที่คู่เที่ยงคืนครึ่งครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไปเยือนนอริชซิตี้นะครับโอ้คู่นี้เนี่ยบอกเลยว่าแมนยูไนเต็ดในระบบ 4-2-2 เนี่ยมันยังไม่ค่อยลงตัวนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดผมพูดไปในช่องของผมแล้วนะครับก็คือคริสเตียโนโรนัลโดไม่ใช่ครับบรูโน่ แฟร์นันเดสครับน่าเป็นห่วงมากเลยนะครับกับการที่ปกติเขาจะเป็นเข็มทิศให้กับแมนยูทุกคนจ่ายบอลให้เขาตรงกลางแล้วเขาปาดซ้ายปาดขวาในยุคของโอเลกุน่าโซชาแต่ตอนนี้พอเขาไปเล่นทางซ้ายครับ หลายครั้งที่ต้องไปลงไปช่วยแบ็คทั้งเตเลสหรือว่าดาโล เขาไม่สามารถที่จะกินตัวได้ด้วยความที่เขาไม่ใช่ปีกไงเขาเป็น playmaker ตรงกลาง แล้วเป็นคนติดนิสัยการจ่ายบอลแบบ killing pass วัดใจจนมี นัดที่ผ่านมาเนี่ยโรนัลโดบอกเฮ้ยเดี๋ยวนายดึงบอลก่อนสักพักหนึ่งก็จะต้องเปิดไซด์ก้อยเปิดไซด์โป้งคือขอแบบ จ่ายยากๆจ่ายเสี่ยงๆเพื่อมีโอกาสซึ่งผมดูแล้วเขาเหมาะกับยุคของโอเล่นะแต่ไม่เหมาะกับยุครังนิกและไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมว่าลำบากเลยนะครับอาจจะถึงขนาด ถึงโดน drop เลยนะครับแต่แมนยูไนเต็ดก็ยังชนะมาได้จากจุดโทษของโรนัลโดก็โดนคว้าซึ่งจริงบอลโด่งไปแล้วนะฮะแม้จะเป็นแฟนแมนยูผมก็ว่าลูกนี้ ผู้ตัดสินจริงๆก็ไม่น่าให้นะครับแต่เอาเฮียได้มาก็รอดไปนะสำหรับปีศาจแดงนะครับต้องชมดาวิดเดเคอาเซฟ5ครั้งสำคัญ นะครับก็ทำให้ทีมใหญ่ก็เข้าวินหมดนะครับอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล เชลซี แมนซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก่อนที่กลางสัปดาห์จะมีบุนเดสลีกาถ่ายทอดสดกันในวันอังคารนะเดี๋ยวมาติดตามกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันแล้วก็ไปดูกิจกรรมกันได้ทุกๆวันนะครับที่มีการทายผลแจกเงินได้ที่ LINE @sportpro ได้เลยไวมันพันกีฬาครับขอบคุณครับ